ตอบแชทบ่อยแน่นาบอคือแม่ก็อย่าสุยิงหลายเน็ตหมดหรือบอสบายแบตเสื่อมหรือ Wi-Fi มีปัญหา คืออ้ายบ่รอคือจังณเดชน์จึงปฏิเสธอ้าย
สวัสดีครับ สวัสดีชาวรถบรรทุกนะ โอ้โห วันนี้มามีแต่ UD เลย มาอยู่ในดง UD มี UD 37 คันนี้คันเดียว ฝั่งนี้ก็จะเป็น UD 35โอ้โห เรื่องบังเอิญหรือวะเนี่ย ว่าจะพาดูคันนี้นะ รีวิว คันที่พี่เล็กดูแลอยู่นะ รอพี่เล็กตื่นนะ คนอื่นๆเข้าไป ลงของมาแล้วนะครับ2 คิวแล้วนะ เล็กยังไม่ตื่นเลย เดี๋ยวพาดู รถ ยูดี ทรัช GWE 350นี่ทรงก็จะหล่อๆประมาณนี้ ดูว่าพี่เล็กเขาทำอะไรไปบ้างนะครับ กับเจ้าคันนี้เป็นหัว ป้ายแดงนะครับ เป็นหางมือสองนะครับ จริงๆแล้วก็จะเป็นหจก.ของสศิธร แต่ว่า <coughs> รถก็จะเป็นรถของเสี่ยมีนนะครับ เอามาร่วมกับสศิธรคนที่ดูแลก็จะเป็น พี่เล็กพระประชัยเนาะดูแล รถคันนี้ก็เกือบปีแล้วนะครับ ดูแล มาเป็นอย่างดีเลยดูแต่ลมก่อนแต่ด่วนแต่ด่วนแกใช้สายเดียวมาแล้วก็เป็นเซลานอยตัวเดียวแยก แต่สองตัวสองตัวคือฝั่งนี้ก็จะเป็นสองปาก ฝั่งนั้นก็จะเป็นปากเดียว มีติดตั้งไฟถอยเพิ่มนะครับ แล้วก็ไฟรี ถ้าจะจำไม่ผิดน่าจะเป็นสีน้ำเงินนะ ดุมก็ทำเป็นสีออก กลมๆวะ ก็จะมีติดไฟหรี่ใหม่นะครับ พี่เล็กแกก็ค่อนข้างดูแลรถได้ดีนะ ดูแต่สูงแต่ซีดิ ดำเงาแวบเลย แล้วก็มีติด คิ้ว กันศาสตร์นะครับ เห็นบอกว่าต้องแปลง เดี๋ยวเรามาพูดคุยกัน อ๋อ ดูตัวนี้ดิ ที่เก็บขาช้างเขายังดีเลย มันดีหรือไม่ดีวะเนี่ย <laughs> บังฝุ่นเนาะ ป้ายทะเบียนย้ายมาไว้ตรงนี้ไฟท้ายยังเป็นไฟท้ายเดิมดูดีไฟท้ายค่อนข้างสวยนะ หางก็จะเป็นโทนเขียวนะครับสศิธรวงศ์พิมลนะครับเป็นร่วม ประกอบการ แกดูแลดูกระทงกระทะดุมแกก็ทำเป็นสีออกสีอะไรเนี่ย นะ แต่ตัวเงาเนี่ยแกไม่พ่นนะครับ นี่ ทีเด็ดเลยบังฝุ่นท้ายเนี่ย เมื่อคืนพากันวิ่งมา ลุยฝนนะเมื่อคืน ทีเด็ดเลยบังฝุ่นท้ายเนี่ยเอา ติดตั้งเองด้วยนะที่สำคัญนะ อะไรที่ทำติดตั้งเองหรือทำเองได้มันก็ประหยัดอะเนาะ ผมว่าไม่ค่อยจะเป็นเท่าไหร่ เล็กแกก็ดูแลรถแล้วก็รักษา แล้วก็ อะไรเรื่องของพวกเนี้ยแกก็ทำเอง สบายๆชิวๆเลยนะ บังฝุ่นตัวแม่ได้ส่งก็เฮ้ยมันลื่น เกือบแล้วมันหัวขมำแล้ว ลื่นเดินลุยน้ำไม่ระวัง นี่สีดุมเดี๋ยวให้ดูสีดุมอีกรอบ สวยเลย นะ ถังน้ำมันก็จะเป็นสแตนเลสมาจากโรงงานแล้วนะ ก็สวยเลยนะไม่ต้องไปหาเปลี่ยนหาแต่งนะ เห็นวันนั้นเฮียโต JTK ก็ เห็นสั่งของมาเปลี่ยน ให้กับ36เนาะ ถ้าเป็น UD เขาก็ไม่ต้องสั่งมาเปลี่ยนแล้ว มาแบบนี้เลยนะ เขาบอกว่ามีจำนวนลิตรบอก ตรงไหนวะ มันเขียนว่า 405L ไม่รู้ใช่ป่ะ ก็ถ้าใครสงสัยนะครับว่าไอ้ถังนี่คืออะไรก็ เวลาเราไปตกค้างหรือนอกสถานที่เนาะส่วนมากเขาก็จะ อาบน้ำกันเอาน้ำไว้อาบนะครับ ส่วนผมก็เป็นขวด <laughs> เป็นขวด หาบในขวด น้ำเราก็ คิดว่า3 เที่ยว4 เที่ยวแล้วไม่ดันแล้วน่าจะจบนะไม่แน่ใจ นี่อยู่ดีพี่เล็กก็จะประมาณนี้นะวันนี้ก็มา กันแถวแยกนพวงศ์เนาะ โอ้หัวขาวหางเขียวนี่มันเข้ากันจริงๆเนาะ นี่ท่อไอเสียเห็นมีโครงการว่าจะเปลี่ยนท่อนะครับยังไม่เห็นทำ ท่อไอเสียมาแค่นี้เครื่อง350มันจะเครื่องไม่ใหญ่มากนะครับ ตัวเนี้ยขึ้นไปนั่งได้เลย หัวเขาก็จะมีสปริงนี่มีโช้ค มีสปริงไฟถอย นี่เครื่อง เราก็จะเป็น ลมกรองมานะครับฝั่งนี้ก็จะเป็นท่อไอเสียก็จะเป็นพักแล้วก็ปลายออกที่พักเลย นะ พักแล้วก็ปลายออกตรงนี้เลยนี่ ทางสแตนเลสอย่างแจ่มเลยนะ ยังไม่เห็นตะไคร่เขียวๆอาการ ใช่ครับ แป๊บเดียว แบตของพี่สามลงเสร็จแล้วนะครับคันนี้อันนี้คันที่สองกำลังลงคันที่สามกำลังถอย เทปูนมาได้ระดับบ่ท่วมได้ยุกลางเนี่ย บังฝุ่นพอดีนะครับไม่เหยียบนะ ไปยาวๆไปลงของนะพอพี่เล็กลงเราก็ พอพี่ต๋องลงเสร็จพี่ต๋องออกเดินหน้าออกมาถอยเข้า เราก็ถอยไปแทนที่พี่เล็กนะครับ ใช้ได้ประจำ
ตอนไม่จะใส่ไปปุ๊บหรือ เฮ้ย
แต่
ไอ้นี่ไม่ชอบเรื่องเกลือ
ปกติรถ ยูดีพวกนี้มันจะ ไอตัวกดเนี่ยมันเป็นดินใช่ไหม
ใช่
เออนะมันจะสลับกันกับพวกรถญี่ปุ่น งงเลยเนี่ยคือต่อ
ต่อยาก
คือไฟเหมือนจะเลี้ยงตลอด
ใช่
ไอตัวสวิตช์เป็นดิน
ถ้าต่อ ดินเข้ารถช็อต
เออ นั่นแหละเดี๋ยวมาดูนี่หน่อยมาดูนี่ดูเตนี่นะ
<laughs> ต่อไม่ได้
เตร อันนี้ของแบรนด์อะไรเนี่ย
ไดมอนด์
ฮะ
บลูไดมอนด์
บูไดมอนด์เลยเนี่ย
นั้น SKG
แล้วปกตินี่ต่อเห็นเขามีแต่แยกลมใช้ solenoid 2ตัว delay 2ตัวนี้ใช้ solenoid เดียวตอนสายตอนแรกคือดังปกติ
นะ
เร็วปกติ แต่ตอนนี้มีปัญหานิดหน่อยนะครับแต่ไม่ดัง
ไม่รู้มันเป็นอะไรไม่รู้โนกัดหรือว่าอะไรไปกดนี้ก็ดังปกติ
เซรานอยด์โค และอันนี้ทำสีดุม ใช่ไหม
ใช่
เพิ่งจะสังเกตอย่างนี้ใช้เรียกสีอะไร
สีน้ำเงินอะไรจำไม่ได้
น้ำเงินสีกรมท่าเหรอ ประมาณนั้น สีน้ำเงินกรมท่า แล้วบังฝุ่นนะพี่เล็ก บังฝุ่นเนี่ยอันนี้กี่มิลเนี่ย
อันนี้ อันนี้8
อ๋อนี่8 มิลก็จะบางหน่อยก็ถือว่าไม่บางเลย6-7
ใช่
มิลปกติถ้าบางท่านี้ก็ถือว่าหนาแต่หนาในเบื้องต้นก่อน ตัวข้างหลัง10 มิลหนากว่านี้อีก
ข้างหลัง10
ไฟท้ายเดิม
เดิม
ย้ายไหมนี่
ย้าย
อ๋อย้ายทำสร้าง
เอาความมือนี่
อ๋อ สร้างใหม่ แล้วก็ย้ายบังท้าย แล้วกว้างเท่าไหร่เนี่ย
กว้างเมตรหนึ่ง
กว้างเม็ด หนึ่ง ยาว
ยาวเมตร50
ประมาณเม็ด
เอ้ยไม่
ไม่ถึง
ถึงเมตร25
ประมาณเมตร25
ข้างหลังเมตร50
ก็ลากดินนะเพราะว่าในตู้หนักถ้าไม่หนักก็คือลอยพอดีไหม
ลอยไปล่าง
นี่ตัวข้างหลังแต่ว่าเมื่อเช้าถ่ายแล้วข้างหลังเลย
มิล
10 มิลนะ10 มิลกว้างเท่าไหร่
กว้างเมตรยี่ เอ้
อ๋อข้างหลังเมตรยี่
ยกว้างเมตรยี่
อันนี้ไปซื้อที่ไหน
ยาวเมตร50
ไปซื้อที่ไหน
ซื้อ ไอ้น้องเสือ
เขาเรียกน้องเสือเหรอ
ใช่ไอ้ตรง เลยแต่ช่างไป เลยแต่ช่างน้องเสือไปอ่ะ
อยู่ซ้ายมือเหรอ
ใช่
ใช่ที่เขาขายสเกิร์ตได้ปะ
ร้านอยู่ซ้าย น่าจะใช่นะเออติดกับร้านพวกขายสเกิร์ตขายติ๊กเกอร์อะไรนั่นแหละ
อ๋อ ตกลงไอ้นี่8 มิลกับไอ้นั่น10 มิลซื้อมาพร้อมกันไหม
พร้อมกัน
แล้วราคาล่ะเขาใคร
เท่ากัน
กิโลละ
80 บาท
80 อ๋อไม่ได้เกี่ยวว่า
ใช่
จะกี่มิลแล้วแต่จะเอาแต่เขาชั่งขายอยู่แล้ว
อยู่นี่ ไม่ เงาสองด้าน80 บาท
ก็อ๋อก็คือเงาสองด้านแบบนี้
ใช่ราคาเหมือนกันเงาสองด้าน
เงาสองด้านมันข้อดีของมันคือมันเป็นงานใหม่ใช่ไหม
ใช่
ถ้าเงาหน้าเดียวหมายความว่าเป็นงานที่เขาใช้แล้วประมาณนั้นปะ
ใช่
เข้าใจถูกไหม
ใช่เป็นงานมือสอง
มาข้างหน้าหน่อย ไฟรียังติดอยู่ไหม ไฟรียังติดอยู่ไหม
ปิดหมด
เปิดให้ชมไฟรีหน่อย <laughs> ไม่ขึ้นกล้องเลย
รถไฟกลางคืน
ก็คือมีติดข้างล่างแถวหนึ่งข้างบนแถวหนึ่ง แล้วก็เห็นบอกว่ากันศาสตร์ตัวนี้มันตรงรุ่นไหม
ต้องแปลง
กันศาสตร์ไปฝั่งนู้น
ขวา
แต่ตอนซื้อมันจะต้องบอกเขาว่ารุ่นอะไร
มันติดมันก็ตรงรุ่นเลยมันติดตรงนี้
อ๋อมันก็คือ UD ตรงรุ่นนั่นแหละ
ใช่มันติดตรงนี้
มันติดเพราะว่าเขาทำงานได้ไม่เป๊ะเหรอมันไม่เกี่ยวกับ
กันมันติดนิดนึงเนี่ยตรงข้างหน้าตรงที่ตัด
อ๋อบอกว่ามีเจียร์ออกตรงนั้นหน่อย ศาสตร์แต่ว่าไม่ค่อยเห็นคนใส่กันศาสตร์ตัวนี้เป็น UD ตัวหน้าเลดแล้วก็รับเลยกันศาสตร์ แล้วทำอะไรเพิ่มจะทำอะไรเพิ่ม
เดี๋ยวบังคุณหน้า ครับ
บังฝุ่นหน้าบังฝุ่นหลังล้อหน้าอย่างนี้เหรอมันมีสองอันนะบังฝุ่นหน้าเนี่ย
ใช่ คุณหลังแล้วหน้า
กับหน้าล้อหน้า หน้าไม่เอา
ไม่เอา
ของฝุ่นตรงนี้ ซื้อมาแล้วใช่ไหมเห็นเหมือนวางไว้
คือแล้วเหลือทำโทษ
ทำท่อค่อย
ถอดอันนี้ออกก่อน
อ๋อค่อยทำบังฝุ่น
ใช่
ไม่ ท่อนี้มีโครงการยังไง
น่าจะขึ้น เป็นสองข้าง
ขึ้นบนเหมือนของ
ของพี่ทู
พี่ทูอ๋อ แต่เทเลอร์ขึ้นแล้วมันได้โชว์ไงแม่ลูกมันบังกระบะ
ใช่
ก็คือพักเอาออกเลย
ใช่เขาต่อ
และนี่ปลดรอบอย่างที่เขาบอกว่าไปศูนย์ปลดให้อะไรเงี้ยมันเปิดอ๋อปลดแล้วต่างกันไหมอยากเดิมๆวิ่งว่ามันไม่ค่อยมีกำลังเนี่ยพอไปปลดแล้วมันต่างกันไหม
กดแล้ว ต่างนิดหน่อย
ปลดปลายไหมแบบเคยเหยียบเกินไหม80
แต่
90ไหมเคยไหม
เกิด
มันขึ้นไหม
ขึ้นได้
แปลว่าปลดปลายตอนเดิมๆไม่ปลดตอนเดิมๆไม่ได้ใช่ไหม
ตอนเริ่มได้แค่90
โอ้โห90ก็ถือว่ามันให้มาเยอะอยู่นะ
90แต่กว่าจะถึง90ก็เหนื่อย
รอรอบ
ใช่แต่ปลดมามันก็
เขาใช้คำว่าอะไรเวลาเราจะไปปลดเนี่ยต้องบอกเขาว่าไง
บอกเขาปลดรอบ
ปลดรอบเขาก็เสียบกล่องจูนอะไรในระบบของ
ใช่
UD ของเขา
ใช่ปลดรอบ
อ๋อ แล้วเรื่องกินน้ำมันนะกำลังมาน้ำมันหาย กินเยอะ
เท่าเดิมไม่ต่าง
แล้วได้รู้เหตุผลของการไม่ปลดตั้งแต่แรกไหม
ไม่
ก็ทำให้รถ safe เงี้ยเหรอ ทำให้รถไม่ช้ำมั้ง
ไม่รู้เหมือนกันนะ
ถ้ามัน350ไม่ปลดโอ้โห แต่เคยขับ370นะ370มันแรงอยู่นะ350ก็บอกมันไม่ค่อยแรง มันก็มีโครงการเอานี่ออกใส่บังฝุ่นตรงนี้
ใช่
แล้วก็สเกิร์ตใส่ไหม
ใส่แป๊บ
อ๋อคิดว่าจะใส่แป๊บ
จะเกิดไม่ได้ทำ
สเกิร์ตใส่ก็ลำบากอีก แป๊บ แป๊บก็เดินยังไงอ่ะมันมีหลายแบบเนี่ย
นี่แหละ
ถ้าเดินโค้งๆมาเลยมันก็ไม่ค่อยสวยนะ
นั่นเทนี่มั้ง
ให้มันล้ำๆมาหน่อย
เพราะว่าถ้าใส่สเกิร์ตหนึ่งข้างหลังไอ้ข้างล่างมันพูดหมดแล้วเนี่ย
ให้มัน
<laughs> ร้อยหมดแล้ว
ขนาดแค่เหล็กนะ <laughs> สเกิร์ตก็เรียบร้อย มันต่ำด้วยเนี่ยกันชนยูดีตัวนี้มันเป็นตัวที่มันมีกันชนต่ำมันไม่เหมือนแม่ลูกเนาะ โครงการก็มีบังฝุ่นท่อ
แต่ตอน
ก็
หายังไม่ได้
อันนั้นคืออะไรเราเป็นขากระจกชุบนี่เหรอ
ใช่
มันต้องให้เขาเอาเดิมไปชุบต้องสั่งแล้วน่าจะได้
ต้องสั่งครับ เพราะว่ามันไม่มี
แต่เคยเห็นใน TikTok มีคนใส่แล้วอะแต่มันเป็นใส่เหมือนแบบนาซานะเราไม่รู้ว่าขามันชุบไหม
เอาไปชุบเอาถอดไปชุบ
อ๋อ
เพราะว่า ดูตามร้านมันไม่มี เขาไม่ทำ
ถ้าจะสั่งก็มีต้องเขาก็ต้องซื้อไปชุบอีก
ใช่
เขาก็ไม่ค่อยทำให้
อาจจะให้ร้านพวกสแตนเลสดัดให้มั้ง
อ๋อร้านสแตนเลสดัดให้ก็ร้านเดียวกับร้านท่อนะ
ขาด
จะทำได้อยู่เลือกแป๊บได้ด้วยเอาหนาวบาง
ก็ดัดให้
ไอ้คันนี้ขับมาจะปียัง
6 เดือน 6-7 เดือน
7 เดือนเอง ตัวนี้ก็เป็นสังกัดของเสีย อะไรนะ
จะมี
เสียมีนครับ เป็นร่วมของสัสิธรวงศ์พิมล ก็ถือว่าโอเคนะ เล็กเคยขับ UD ไหม UD ที่เป็นรุ่นเนี้ย UD Quester เนี่ยยังไม่เคยเท่าคันนี้คันแรก
ไม่เคย ใช่
37ยังไม่เคยขับใช่ไหม
ไม่
ว่า37แรงจริงนะแต่แม่งเปลือง ตัวนี้ถือว่าทำมาตอบโจทย์35ในยุคน้ำมันแพงแบบนี้ นี่ไปปลดได้สบายข้างในเอเย็นเพลงเพราะ นิ่มไหมหัวนิ่มไหม
นิ่มอยู่
เคยขับเบนซ์ไหม
เคย
เออนั่นแหละนิ่มเท่าเบนซ์ไหมนี่เคยขับเบนซ์อยู่
ไม่ถึง
อ๋อแต่เบนซ์โคตรนิ่มเลยเนาะ เบนซ์ขนาดยกล้อเป็นหัวหกล้อมันยังนิ่ม
ใช่เป็นมันถุงลมมันนี่มัน หัว
หางเขาเป็นหางของอะไรเนี่ย
ขนาด
หางพนัส แต่หางมันสวยอยู่ หางเข้าทรงเลย ประกอบการ ทรงได้เลยนะ แล้วก็บันไดเขาก็จะประมาณ3ขั้นแบบนี้นะ GWE 350 UD Trust UD Quester ฮะ อาจจะกี่เฮาส์เลยปะ UD Trust
ดูดิทัศน์
UD Truck UD Truck UD Trust Truck เป็นหน้าเลดตัวนี้ ก็สำหรับคลิปนี้พาชมแค่นี้นะครับเจอกันคลิปหน้านะครับกับพี่เล็ก พลับพลาชัย ไปละสวัสดีครับ
ตอบแทนข่อยแน่นาบอคือแม่ก็อย่าสิวิ่งหลายเน็ตหมดหรือบอสบายแบตเสื่อมหรือ Wi-Fi มีปัญหา หรืออ้ายบ่รอคือจังณเดชน์จึงปฏิเสธอ้าย